สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว ประชาชนจวกยับ รปภ.ไอคอนสยาม ง้างมือตบหน้านักกิจกรรมผู้หญิง ถือป้ายแสดงออกทางการเมือง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ทำร้ายร่างกาย นางสาวเบญจาอะปัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดนรวบ ขณะชูป้ายแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ พร้อมเพื่อนบริเวณห้างสรรพสินค้าชื่อดัง โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกว่า สิบ คน ได้ล้อมและพยายาม ไม่ให้ เฟซบุ๊ก ไลฟ์ผ่านมือถือ โดยตลอดการไลฟ์สด เจ้าหน้าที่ของห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามดังกล่าว ได้ขู่นักกิจกรรมสองรายนี้ว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดี และขอให้นักกิจกรรมเคารพกฎหมายและให้เกียรติสถานที่ ก่อนยื้อแย่งป้ายและตบหน้านักกิจกรรม พร้อมกับยึดโทรศัพท์มือถือไปทำการปิดการไลฟ์ ทั้งนี้มีการนำตัวของนางสาวเบญจาไปยังสน.คลองสานและต่อมาได้มีการปล่อยตัวแล้ว และยังไม่มีการควบคุมตัวแต่อย่างใด ทั้งนี้ฝ่ายเพื่อนของนางสาวเบญจากล่าวย้ำว่า หากมีการดำเนินคดีจากการถือป้าย ก็ให้ออกหมายเรียกมา พร้อมดำเนินการตามกฎหมายสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ตนจะมาแจ้งความในคดีทำร้ายร่างกายอีกครั้งในวันถัดไป โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าไม่ต้องการให้เขามาชูป้ายหรือประท้วงอะไร ก็ควรจะเชิญเขาออกจากพื้นที่ดีๆ ถ้ายังไม่ออกก็ต้องหาวิธีอื่นที่ไม่ใช่การใช้กำลังทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ เป็นแค่รปภ.ยังทำตัวขนาดนี้ไม่แปลกใจเลย ที่พวกคนในเครื่องแบบจะทำตัวเลวกับประชาชน ขี้ข้าอย่าสะเอะคิดว่าเจ้านายจะรักคุณอย่างที่คุณเลียรองเท้าเขา ก็แค่เศษกระดูกโยนให้คุณแทะ ถึงเวลาจวนตัวเขาก็แค่ตัดหางปล่อยวัด บอกเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับทางห้าง แค่นั้นเคารพในศักดิ์ศรีของตัวเองบ้างเถอะนะ เหตุการณ์นี้ทำให้ผมอยากไปไอคอนสยามเพื่อไปเที่ยวหรือเปล่า ไปกระทืบรปภ.ชั่วๆ ไม่พอจะไปตะโกนใส่หูแม่งด้วยว่า ห้างบ้านพ่อคุณหรือ พื้นที่ส่วนบุคคล ไอ้ระยำ เก่งจังเลยนะกับผู้หญิง รปภ.เท่ากับรักษาความปลอดภัย มีสิทธิ์ไปตบหน้าเขาหรอถามจริงๆนะ เขาไม่ได้ขโมยของชูป้าย ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากจะร้อนตัวเอง ควรแจ้งเลยหลายข้อหาเลยนะ นางรปภ.ห้างทั้งหลายแหมทำเป็นเก่ง มารุมกันเป็นสิบ มีสิทธิ์อะไร แต่ไปแจ้งตำรวจ อีตำรวจก็พวกรปภ.ไหมอะ คนตัวเล็กตัวน้อยทำอะไรได้ ประเทศส้นเท้าแบบนี้ ห้างนี้เหยียดชนชั้นหน้าตาการแต่งตัวทุกอย่าง นี่เห็นเลยนะวันนั้นนั่งกินข้าวอยู่ มีผู้ชายผิวคล้ำตัวเล็ก แต่งตัวคล้ายๆเสื้อบอล แกน่าจะมาขอเข้าห้องน้ำแต่เข้าไม่ได้ โดนรปภ.กักไว้สักพัก แล้วรปภ.ยังวอตามหาหัวหน้าคนในคลิปมาอีก เราเห็นแล้วแบบรู้มาตรฐานเลย ผักชีเก่ง อีกอย่าง มาตรการควบคุมโควิดก็เหมือนจะดีนะ แต่ทำไมยังเป็นพื้นที่เสี่ยงล่ะ ถ้าห้างเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็อย่าเปิดให้คนอื่นเข้าไปเดินเลยนะคะ ปิดไปเลยจ้ะไม่ก็เปิดให้โคตรพ่อโคตรแม่คุณเดินก็พอนะคะ ผู้หญิงคนเดียวเดินมาล้อมอย่างกับหมาหมู่ มาเป็นฝูงเลย กลัวความจน จนรับไม่ได้เลยหรอ หน้าตัวเมียมากๆ ไปตบหน้าเขาชั่วมากๆ เข้าใจว่าห้างสรรพสินค้าเป็นสถานที่สาธารณะมาตลอดนะคะ ศรัทธาศูนย์กลับกรมกองเถิดคุณอย่าอยู่เป็นอุปสรรคเลย เฉียบขาดอำนาจใช้เต็มมือ เสียงประกาศให้จับทุกคน เป็นการตัดสินใจรวบตัวม็อบเยาวชนที่เขียนผ้าขาว เพื่อให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พร้อมกับสาระส่วนสำคัญใจความหลัก อันเป็นประโยชน์ ซึ่งฟ้องถึงผลงานรัฐบาลประยุทธ์มาประจานกันอื้อ มาตรการแข็งกร้าว หากใช้บังคับสั่งการกับกลุ่มพันธมิตรที่ยึดทำเนียบ ปิดรัฐสภา บ้านเมืองก็ไม่ตกต่ำอีกทั้งกปปส.ยึดสนามบินเป็นผู้ก่อการร้าย ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอย่างไม่มีสองมาตรฐาน ปฏิวัติรัฐประหารก็คงจะไม่มี นิสิตนักศึกษาเยาวชนรวมตัวที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิย้ายมาที่สามย่านมิตรทาวน์ เจ้าหน้าที่ปิดถนนกันคนในห้างออก เหลือแต่กลุ่มนิสิตนักศึกษาที่มาตามทวงคนที่จับมา เพื่อให้ปล่อยตัวคืน แต่กลับจับเพิ่มไปอีกคราวม็อบพันธมิตรกปปส.ไม่เห็นแข็งข้อ ตามล่อด้วยการเข้าหิ้วปีก บ้านเมืองที่เจริญไม่พังยับเยินเพราะกฎหมายเสมอภาค ไม่มีหน้าอินหน้าพรหม ผู้มีอำนาจผู้ยิ่งใหญ่แต่ประการใดทั้งนั้น ถ้าทำผิดกฎหมาย ก็ลงโทษเล่นงานกันอย่างไม่ยาก ที่เกาหลีใต้เป็นใหญ่หนึ่งในโลกนี้ได้ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเขาเที่ยงตรงและเที่ยงธรรมไม่มีสองมาตรฐานซึ่งใช้แตกต่างกัน ถ้าเป็นพวกข้าถึงผิดก็ไร้ความหมาย แต่ถ้าเป็นพวกอีกฝั่งไม่ผิดก็จ้องจับผิดกันวันยังค่ำ ศาลฎีกาเกาหลีใต้ยื่นคำสั่งประกาศสิทธิ์จำคุก ปาร์คกึนเฮ อดีตประธานาธิบดีหญิงโสมขาวเป็นเวลา ยี่สิบ ปี จากความผิดฐานใช้อำนาจโดยมิชอบธรรม และขู่กรรโชกปรับเงินอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านวอนหรือ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ผู้นำบางประเทศหากอยู่เกาหลีใต้ ชะตากรรมคงไม่ต้องทาย ฟันธงพินาศแน่ ประชาธิปไตยเลวน้อยที่สุดหากเทียบกับสูตรเผด็จการ เหล่าทัพของสหรัฐอเมริกาออกมาปกป้องประชาธิปไตยพร้อมกับรัฐธรรมนูญใช้กำลังออกแก้ปัญหาความวุ่นวายของพวกที่แพ้ชวนตีบุกรัฐสภาจนสถานการณ์คลี่คลายลงไปในไม่กี่วันเมื่อทหารสหรัฐปกป้องประชาธิปไตยให้คู่กับพื้นแผ่นดินกันเอาไว้ได้เขาก็แยกย้ายกันกลับกรมกองไม่มีการแยกเขี้ยวเอาอำนาจมาเป็นของตัวเองเพื่อขึ้นมาปกครองมีอำนาจเหนือพรรคการเมืองและประชาชนแทนที่จะกลับกองร้อยกองพันกองพล กลับขนทหารระดับสูงและที่เกษียณแล้วเข้ามาบริหารประเทศถ้าทำดีมีผลงานพิสูจน์ดมได้อย่างสนิทใจก็ไม่ว่ากันแต่นี้ผลงานไม่เห็นทุกเข็นลามกันไปอย่างหนัก อยู่ยาวศรัทธาศูนย์ยังไม่กลับกรมกองกันอีกหรือคุณเบื่อจังพวกสร้างอุปสรรคถ้ารักชาติจริงไม่อาจนำเงินมาละเลงสามร้อยล้านชาตินี้ทั้งชาติรัฐบาลประยุทธ์โดยเฉพาะวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ปัญญาหาเงินมาติดบัญชีชาตินี้ชาติหน้าหาได้หรือเปล่าช่วยตอบหน่อยคนเก่งความรักชาติของคนไทยเรามีอยู่เต็มอนูหาดูไม่ยากม็อบราษฎรที่ลุกขึ้นมาทวงสมบัติชาติพร้อมทั้งออกมาสร้างเสรีภาพภราดรภาพความเสมอภาคเป็นความรักชาติที่ไม่ต้องใช้เงินสักเก๊ จะรักชาติต้องเอาภาษีของแผ่นดินไปสร้างหนังทำไมกันทั้งที่คนรักชาติก็มีอยู่เต็มแผ่นดินที่ออกมาไล่พวกครองเมืองแต่ไม่มีน้ำยาในการทำหน้าที่ให้ดีใช้เงินกันเป็นเบี้ยหยุดใช้เสียเนี่ยก็รักชาติเหมือนกันนะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดไว้ทีวีและบางกอกทูเดย์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ